ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง My Family ครอบครัวของฉันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคน เราก็คือมาดึกเลยใช่ไหมล่ะ ก็เพราะว่าเราอะนะ อยากจะให้ทุกคนดูนะคะว่าเฮ้ย การเป็นแม่ของลูกแฝดสามแล้วก็การเป็นพ่อของป๊าป๊านะคะว่าในแต่ละวันกว่าจะพาน้องๆ หรือว่าพาลูกๆเข้าไปนอนได้ มันจะป่วนขนาดไหนนะคะทุกคน อันนี้ก็คือแบบเรียวๆเลยนะคะ นี่เด็กๆก็คือมามีบอกว่าลูกออกกล้องกับมามีหน่อย ก็จะแบบว่าเฮ้ยโพสท่าสวยๆเก่งๆ แต่ทุกคนต้องรอดูจากนี้ไปนะคะ ทุกคนว่าเด็กๆจะพาเข้านอนเร็วหรือเปล่านะนี่นะคะ ทุกคนยังไงก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะอ้าวลูกไปไหนเนี่ยมามียังถ่ายคลิปไม่เสร็จเลยอะลูกจ๋าให้ความร่วมมือมามีหน่อยสิคะนี่นะคะ ทุกคนก็เป็นชีวิตของมามีลูกสามนะคะ นี่กว่าลูกจะเข้าไปนอนได้ลูกจ๋ามามีบอกว่าอะไรนะมามีซื้อตุ๊กตาให้แล้ว ลูกก็คือจะต้องรีบไปนอนใช่ไหมคะนี่นะคะ ทุกคนที่มามีถืออยู่นี้ก็คือตุ๊กตาที่ลูกๆอยากได้มามีก็เลยซื้อมาให้ลูกๆนะคะ นี่ แต่พอซื้อมาแล้วไหนบอกว่าอยากได้ พอได้แล้วจะเป็นเด็กดีของมามีไงคะปะอันดับแรกก่อนนะก็คือต้องรีบไปนอนนะคะ ตอนนี้มันก็คือแบบดึกมากแล้ว เด็กๆคือนอนดึกไม่ดีนะคะ ทุกคนอ่ะลูกหายค่ะทุกคนป๊าป๊าพาลูกไปนอนสิคะไปนอนกันลูกไปไปแล้วหมอมีก็คือง่วงแล้วป๊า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 จะไปชมวิวอะไรตอนนี้เนี่ย พาลูกไปนอนเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ลูกจ๋าไปนอนเถอะลูกจะมาคึกคักอะไรตอนกลางคืนเนี่ย แล้วกลางวันลูกหมามีก็คือนอนหลับ พอกลางคืนมาก็คือแบบโอ้โห เอาพลังมาจากไหนเนี่ยหมามีเราเพลียลูกจริงๆเลยอ่ะดูทุกคนดูแต่ละคนสิคะเชชีลูก เบาได้เบา พื้นก็คือแม่บ้านเขาก็ยังไม่ได้ถูเลยนะวันนี้ลูกจะไปนอนกิ้งแบบนี้ไม่ได้นะคะ นี่พี่เลี้ยงก็คือนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ทุกคนก็คือแบบเราก็คือต้องพาลูกๆเข้าไปนอนลูกจ๋าลูกจะนอนตรงนี้ไม่ได้อ้าวป๊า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 เนี่ยก็คือ spoil ลูกมากเห็นลูกนอนบนพื้นก็นอนด้วยแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวลูกก็จะแบบเคยตัวทุกคนดู ไม่รู้จะพูดลูกๆยังไงนะคะ ก็คือพากันนอนกลิ้ง ลูกแพรวลูกหนูเอาผ้าห่มออกมาแล้วหนูก็นอนกลิ้งแบบเนี้ยผ้าห่มมันจะเปื้อนนะลูกอ้าวไปนู่นเล่าทุกคนดูดิดูลูกของฉันแต่ละคนก็คือน่าจะช่วยแบบพี่แม่บ้านเขาถูพื้นแทนเนาะพรุ่งนี้ก็คือพี่แม่บ้านไม่ต้องมาถูพื้นข้างบนเลยค่ะ เพราะว่าลูกๆของหมามีก็คือถูสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะป๊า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 จะมานอนแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูกไม่ได้นะคะพาลูกไปนอนเดี๋ยวนี้หมามีง่วงนอนแล้วเนี่ยทุกคนคะดูดิป๊าป๊าก็คือซนซนมากเลยซนกว่าลูกอีกป๊าป๊า ลูกไปนอนได้แล้วทำไมลูกพูดยากแบบนี้เนี่ยมามีเหนื่อยที่จะตามแล้วนะทุกคนดูสิมามีคือมามีเหนื่อยอะ <laughs> ดูป๊าป๊า เฮ้ยทุกคนสองคนนี้จะมานอนตรงนี้ได้ไงลูกจ๋าลูกง่วงนอนแล้วก็ไปนอนในห้องกันเนาะบ้านเราก็มีห้องให้นอนเนาะไปเร็วไปเร็วอ้าวไปแล้วใช่ไหมไปแล้วใช่ไหมชี้พี่แพรวเขาลุกแล้วนะเหลือแค่เรานี่แหละไปไปนอนกันเออพูดง่ายๆแบบนี้จะดีหน่อยนะคะทุกคนนี่ลูกกำลังเดินไปนอนแล้วเย่เย่แบบนี้จะได้พักแล้วจะเดินกลับมาทำไมอีกเนี่ยทุกคนดูดูลูกฉันลูกงงอะไร ทุกคนทุกคนดูโอ้ยการเป็นมามีลูกสามก็จะเหนื่อยประมาณนี้นะคะกว่าจะได้นอนป๊าป๊าก็คือแบบชิลเกินไม่ช่วยมามีเลี้ยงลูกเลยอะป๊าป๊าดูดิทุกคนดูลูกฉันสิคือตอนนี้มันดึกมากแล้วนะทุกคนเกือบจะเที่ยงคืนแล้วอะลูกมีขอร้องนะไปนอนเถอะมีก็ง่วงนอนเหมือนกันเนี่ยทุกคนดูดิโอ้ยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับลูกดีเซ็งแล้วนะนี่มามีง่วงนอนแล้วเนี่ยโอ้ยลูกชี้ทำไมลูกชี้ดื้ออย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ห้องนั้นอีกห้องนึงเออไปนอนห้องนั้นเร็วๆเข้าบ้านแล้วไม่ใช่ดิเข้าห้องเร็วลูกโอ้ยทุกคนลูกถ้าลูกไม่นอนมีจะไปนอนคนเดียวแล้วนะมีไม่ตามแล้วโอเคป๊าป๊ามีง่วงมีจะนอนป๊าป๊าไปดูลูกเลยนะใครไม่นอนก็เรื่องของลูกเลยแล้วแต่เลยมีจะไม่ตามแล้วมีงอนทุกคนแล้วเดี๋ยวมีจะนอนแล้วหุ้ยป๊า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 นี่รีบนอนก่อนมามีเลยนะไม่ไปดูลูกเลยอ่ะชี้เมื่อกี้เหมือนจะนอนแต่ก็ไม่นอนค่ะทุกคนดูสิมีบอกว่ามีจะนอนก่อนแต่ป๊าป๊าคือนอนก่อนมีอะทุกคนป๊าป๊าตื่นไปดูลูกเลยมีไม่อยากจะไปดูเล่าลูกป๊าคือดื้อมากเลยอะไปเลยป๊าป๊าไปเลยงานทุกคนค่ะเราก็คืออยากนอนค่ะเดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าไปดูลูกเลยไปค่ะป๊าอ้าวสุดท้ายก็ต้องเป็นมีมาดูอีกอยู่ดีค่ะทุกคนเพราะอะไรหรอลูกเราคือจะลงไปข้างล่างค่ะ นี่มีก็เลยต้องตามมาลูกอย่าลงไปข้างล่างนะมันดึกแล้วเราขึ้นมานอนแล้วเนี่ยอย่าขึ้นไปมีบอกว่าอย่าขึ้นไปอ้าวป๊าป๊าเอาลูกขึ้นมาสิทุกคนทำไมลูกเราในวันนี้คือมึนๆจังเลยเนี่ยโอ้ยป๊าป๊าจะเอาลูกขึ้นมานอนได้สำเร็จหรือเปล่ายิ่ง spoil ลูกอยู่เนี่ยโอ้ยทุกคนการเป็นแม่นี่มันเหนื่อยอ้าวแล้วหายไปไหนกันเนี่ยหายไปไหนกันหมดอย่าบอกนะว่าออกไปข้างนอกอีกเนี่ยลูกมามีแล้วเหนื่อยใจทุกคนคะในที่สุดมามีก็หาเจอนะคะออกมานอนนอกบ้านค่ะโอเคถ้าลูกๆอ่ะไม่อยากจะนอนในบ้านแบบสบายๆกันนะงั้นลูกๆก็เชิญนอนนอกบ้านเลยนะคะให้ยุงกัดแล้วก็ให้โจรผู้ร้ายมาลักพาตัวลูกเลยมามีไม่ตามแล้วมามีเหนื่อยรู้ไหมเนี่ยกว่าจะนอนกันได้เนี่ยแล้วก็พากันออกมาข้างนอกแล้วยังจะบอกว่าโอเคประชดมามีหรอคะทำไมลูกดื้อแบบนี้เนี่ยอยากให้นอนข้างนอกใช่ไหมอยากจะนอนข้างนอกกันใช่ไหมโอเค มีตามใจจะนอนตรงไหนคือแล้วแต่ลูกเลยนะมีไม่สนใจแล้วลูกดื้อแบบเนี้ยมามีไม่รักแล้วเอออยากจะโดนยุงกัดก็คือโดนไปเลยแล้วมีจะไม่ทายาให้ด้วยลูกมึนมากเลยค่ะทุกคนไปนอนกับแมวไปเลยแล้วแต่ลูกเลยโหท้าทายแม่มากโอ้ยทุกคนเราละเซ็งกับลูกเราจริงๆดูยังจะดื้อดื้อมากทุกคนมีงอนแล้วอยากจะไปไหนก็ไปเลยไปนอนนอกบ้านก็แล้วแต่ลูกมีไม่ทนแล้วมีไม่ตามแล้วมีก็คือจะขึ้นห้องไปนอนค่ะไม่อยากจะตามลูกแล้วอยากไปนอนข้างนอกกันมากใช่ไหมก็คือไปนอนเลยมีเหนื่อยป๊าป๊ายังจะมาแอบนอนตรงนี้อีกเฮ้ยไม่เคยจะช่วยมีดูลูกเลยนะแล้วยังจะสปอยลูกจนลูกนี้ใส่เสียหมดสุดท้ายก็ต้องตกเป็นมามีที่ต้องแบบสั่งสอนอะไรเงี้ยเฮ้ยเบื่อเบื่อผัวแล้วก็เบื่อลูกมากๆเลยในเมื่อลูกอยากออกไปข้างนอกนะคะทุกคนเราก็จะไม่สนใจนะคะตอนนี้ก็คือขอนอนก่อนนะคะระหว่างที่นอนอยู่น้ำสามแสบก็คือน่าจะโดนยุงกัดแล้วก็แอบเข้ามานอนค่ะทุกคนนี่คือวิธีการแบบแก้เผ็ดเด็กดื้อนะคะเฮ้ยมุดในเตียงเฮ้ยมุดใต้โต๊ะคิดว่ามีไม่เห็นหรอเชื้อปะปาก็คือจะนอนท่าพาดมีแบบนี้ไม่ได้นะตัวหนักก็หนักอ่ะทุกคนอ้าวมามีว่าจะเข้าไปห้องน้ำเอ้าทุกคนอยู่ดีๆลูกมามีก็หายป๊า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 ตื่นเร็วลูกหายป๊าป๊าตื่นเดี๋ยวนี้เฮ้ยป๊าโอ้ยทุกคนคือป๊าไม่ช่วยมีเลยป๊าป๊าตื่นลูกหายแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะหลับลึกมากเลยนะคะป๊าป๊าเนี่ยมีแล้วอยากกระทืบจริงๆเลยเฮ้ยทุกคนคือตอนเนี้ยเราหาลูกคือทั่วบ้านทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างคือไม่เจอข้างนอกก็คือไม่เจอทุกคนงั้นเดี๋ยวมีจะลองเข้าไปหาอีกหนึ่งรอบนะคะเผื่อลูกจะซ่อนนะคะอุ้ยไม่เจอแล้วลูกไปไหนเนี่ยเฮ้ยทุกคนคือป๊าป๊าไม่ยอมตื่นสักทีงั้นมีก็คือต้องไปหาคนเดียวแล้วล่ะลูกลูกจะทำแบบนี้กับมามีไม่ได้นะเนี่ยโอ้ยอย่าแกล้งมามีสิลูกอยู่ไหนลูกออกมาเดี๋ยวนี้เลยอย่าแกล้งมีแบบนี้มีใจคอไม่ดีเลยโอ้ยทุกคนเรารู้สึกว่าใจคอเราไม่ดียังไงก็ไม่รู้อ่ะลูกหายอ่ะลูกหายอ่ะหรือว่าลูกโกรธเราที่มีแบบไล่ลูกออกไปนอนข้างบ้านแล้วลูกก็แบบหนีออกจากบ้านไปอ่ะทุกคนเฮ้ยต้องไม่ใช่แบบนี้ดิลูกลูกอยู่ไหนทุกคนเดี๋ยวขอวิ่งดูข้างนอกบ้านอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะลูกลูกอย่าทำแบบนี้กับมีสิเฮ้ยเฮ้ยลูกหายไปไหนเนี่ยลูกมันไม่ตลกเลยนะลูกเฮ้ยแฝดสามลูกอย่าแกล้งมามีแบบนี้สิทุกคนคะตือคือตอนเนี้ยเราใจเสียมากเลยค่ะลูกเราหายหายทั้งสามคนเลยอะคือหายยังไงก็หาไม่เจอเดี๋ยวมีจะวิ่งไปดูตรงประตูก่อนเฮ้ยทุกคนแล้วว่าประตูมันแปลกๆนะป๊าป๊าไม่ได้ล็อกประตูเยใช่แน่เลยค่ะทุกคน สงสัยลูกแฝดของเราก็คือต้องหนีออกจากบ้านที่แบบว่างอนมามีมามีก็คือบอกว่าอยากนอนข้างนอกบ้านก็คือไปเลย ลูกคงคิดว่ามามีไล่จริงๆอะทุกคนดูดิโอ้ยทุกคนคะงั้นวันนี้เราขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาลูกก่อนค่ะ ตอนนี้ก็คือลูกหายเราต้องรีบตามหานะคะ ไม่งั้นแบบจะเกิดอันตรายกับลูกของเรามากๆเลยป๊าป๊าก็คือไม่ตื่นเดี๋ยวมามีจะไปเอาน้ำสาดก่อนนะคะ ไม่งั้นก็คือไม่ตื่นแน่ๆค่ะไม่ไม่ตื่นแน่ๆทุกคนอุ้ยฉันใจเสียมากเลยอ่ะโอ้ยงั้นเดี๋ยวขอตัวไปตามลูกจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนยังไงก็รอดูคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะตามหาลูกของเราเจอหรือเปล่านะคะ วันนี้ขอตัวไปตามลูกก่อนนะคะ บ๊ายบาย